อย่าพูดเพราะๆไปออดอ้อนออชอชอเลาะเลียแก้งอุบาสกอุบาสิกาก็งั้นเลย ไปประจบคฤหัสถ์อย่างนั้นเลยลูกมีเหลือในธรรมในวินัยลูก ท่านไม่ให้ประจบคฤหัสถ์นะลูก นั่นแหละคฤหัสถ์ที่ท่านรู้บุญรู้บาปที่เขารู้อรรถรู้ธรรมโอ้ยเขาสว่างสวัยหมดเลยเขาไม่ได้สนใจสิ่งนี้หรอก ด่าไปที่เขาไม่ได้สนใจนั่น นั่นก็เหมือนหลวงตาบัวด่าเขานั่นน่ะด่าก็ด่าเจ๊ก็ไม่ได้สน นั่นเพราะความเคารพรู้ว่าท่านด่าจากแต่ว่าปาก แต่ดูที่ความเคารพท่านความเมตตาที่ นั่นเห็นเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงมันจะฉีก กัดเหมือนจะฉีกเนื้อฉีกหนังเห็นไหมล่ะ เห็นความเมตตาเห็นไหมล่ะ เห็นโลกเห็นสงสาร ท่านสร้างวัดไหมล่ะ นั่นไม่สร้างนี่ เงินทุกบาททุกสตางค์ก็โน่นโรงพยาบาลโน่นโรงเรียนโน่นคนตกทุกข์ได้ยากตกแล้วกรรมลำบากโน่นดูที่ แล้วก็ประเทศชาติเห็นไหมล่ะทองคำช่วยชาติดูที่ยอมให้คนด่า เพื่อคนส่วนมากทั้งประเทศ70 ล้านคน นั่นด่าก็ด่าที่แล้วไม่สกทาน ใครได้ใครด่าก็ไปจมในนรกนะก็ไปเท่าก็ตามนั้น ท่านก็ยอม เห็นไหมล่ะความเมตตาระดับไหน แล้วก็ประกาศด้วยเมื่อเราตาย เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เขามาทำบุญในงาน ของเราในงานสรีระสังขารของเราในงานศพของเรา ห้ามนำเงินทุกบาททุกสตางค์มาใช้จ่ายในงานโดยเด็ดขาด ดูที่ความเมตตา ระดับไหนอ่ะ พวกเรากลัวแต่ไม่ได้ จะสร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่นะกฐินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านก็ว่าไป นี่ท่านรับไหมล่ะ ท่านมีไหมล่ะนี่ทุกบาททุกสตางค์ก็เพื่อประเทศชาติบ้านเมือง เงินทุกบาททุกสตางค์ห้ามนำมา ใช้จ่ายในงานศพเราโดยเด็ดขาด ให้นำเงินทุกบาททุกสตางค์ซื้อทองคำเข้าคลังหลวง เพื่อประเทศชาติจะมั่นคงต่อไปดูที่ความเมตตาดูที่ ยิ่งแรง ยิ่งเข้มข้นยิ่งความเมตตามากนี่คือธรรมนะลูกนะ ไม่ใช่อธรรมนะลูกนะ นี่คนไม่เคยได้ยินได้ฟังก็จะบอกว่าเงี้ยไปหาเรื่องคนนั้นคนนี้ปุถุตะไลมันจะมุทะลุดุดันเหมือนโกรธเหมือนเกลียดใครก็จะว่า พากันภาวนาใหม่ซะ ภาวนาจึงไม่ถึง ไม่แยกไม่รู้ว่าสิ่งไหนใช่ไม่ใช่ ก็ไปภาวนาใหม่ซะลูก บอกพระเราที่ประมาทหลวงปู่นั่น ภาวนาใหม่ให้มันถึงซะ ต้องให้มันสลบสลายเหมือนพระพุทธเจ้าพวกเธอจึงจะรู้ที่จะเห็นได้ ถ้าไม่เคยสลบสลายเหมือนพระพุทธเจ้าก็แสดงว่าพวกเธอไม่ใช่ลูกแท้แหละ เป็นลูกอกตัญญู มันต้องสลบสลายปางตายนับไม่ถ้วนเหมือนผู้เป็นพ่อ ปางเลยตอนนี้พ่อยังไงลูกอย่างนั้น เห็นไหมล่ะ ไม่มีอะไรที่จะต้องติตัวเองเลือดพ่อล้านเปอร์เซ็นต์ดูเข้าใจอย่าง พ่อเป็นเลือดขัตติยะเลือดนักรบรบกับมารจนชนะมารเป็นอชิตะผู้พิชิตมารดูที่ ไอ้พวกเรามันสบายเกินไปอ่ะ อีกก็เรียกภาษาใหม่ว่าเป็นลูกเทวดาลูกเทวดาอยากได้อะไรก็โอ้ยเต็มเม็ดเต็มหน่วย กฐินร้อยล้านพันล้านมูลค่าเจ้าการนี้นะก็พากันหลั่งไหลมาคิดว่าเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์เป็นพระที่ไอ้ถูกต้องเป็นพระสุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อย่าไปกล่าวหลวงพ่อน้อยนะเป็นพระจรจัดไร้สำนักเขาว่า <laughs> ก็ไม่ได้ว่าอะไร <laughs> ฟังอย่างเดียว นั่นไม่เราไม่โทษทานหรอกแล้วเพราะเราต้องการเป็นพระดีต้องการเป็นลูกที่ดีของพระพุทธเจ้าเท่านั้น แต่อย่าว่าเราเป็นพระจรจัดไร้สำนักเราก็ฟัง แต่เราไม่รับเพราะเราไม่ใช่ นั่นสำนักพ่อเราไม่เคยทำเครื่องรางของขลังขายไม่เคยเตะเหล่เทเสียงไม่เคยเล่นบล็อกไฟไม่เคยขับรถเล่น ไม่เคยมีโทรศัพท์แนบหู ไม่เคยเล่นลิงเล่นลาย นั่นแหละสำนักพระพุทธเจ้าพ่อเราครูเราศาสดาเรานั่น นี่สำนักของหลวงพ่อน้อยหลวงปู่น้อยญาณวโร วัดป่าห้วยลิน เดี๋ยวจะบอกว่าหลวงปู่เป็นพระจรจัดไร้สำนักแล้วแต่ก็จะคิด นั่นเรื่องของเรื่องมัน ก็เราไม่ส่งทานอะไร นี่คือเหตุผล นะเอาอะไรมาวัดกันถ้าไม่เอาเรื่องธรรมเรื่องวินัยมาวัดกัน ถ้าไม่เชื่อพระพุทธเจ้าไม่อยู่ในธรรมในวินัยแล้วบวชมาทำไม พ่อก็จะถามลูกวิเชียรทองหล่อ นั่นเขาบวชมาเป็นโจรปล้นศาสนานั่น บวชเปื้อนศาสนา บวชสนุกตามเพื่อน บวชเปื้อนศาสนา ตามภาษาของพวกเราสมัยปัจจุบัน ไม่มีอะไรที่จะบอกว่าเป็นมีหลักมีเกณฑ์หรือเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์ได้ลูกนะก็ดูที่ โกหกหลอกลวงกันนั้น อย่างไม่ได้ว่านะ เอามาเนี่ย วันนี้นะ ผมจะไปกราบหลวงพ่อน้อย คอยผมหน่อยนะ ให้เราก็คอย โอ้ยผมไปไม่ได้มีเหตุอ้าว เห็นไหมล่ะ อันนั้นมูสาแล้วนะ เห็นเรานั่งคอยจนท้องขดท้องแข็งเห็นไหมล่ะ ทำไมจึงเป็นพระแบบนั้น ถ้ายังมุสาอยู่ไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะเลย เห็นไหมล่ะ โอ้มันไปกันหนักแล้ว คำไหนต้องไปคำนั้นที่ลูกเนี่ย ขณะนี้หลวงปู่อนุโลมเพื่อโลกเพื่อสงสารเท่านั้นนี่เนี่ยขอให้จ้องวิเชียรทองหล่อลูกเข้าใจด้วยนะไม่ใช่ว่าพ่อประมาทจากเรื่องหมู่คณะครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ลูกนะพ่อพูดให้ฟังตรงนะ พ่ออยากเห็นพระสมณะเท ในสมัยกึ่งพุทธกาล แบบอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน หลวงปู่ไม่ได้ เห็นหลวงปู่ ไม่ได้ทราบหลวงปู่ไม่ได้คิดว่าหลวงปู่มุทะลุดุดันลูก นั่นน่ะ หลวงปู่บอกหลวงปู่ในความรู้สึกหลวงปู่ว่าหลวงปู่เมตตาแล้วสมบูรณ์แล้ว นั่นน่ะเรื่องของเรื่องมัน เอ้า แต่พูดเพราะออดอ้อนจอล้อใคร มีมายาเหรือลูก กิเลสเปรตผีออกมาเป็นมายาเหรือลูกเนี่ย นั่นน่ะ เอามายามาเทศเหรือลูกไม่ได้เอาความสัตย์ความจริงออกเทศเหรือลูกเนี่ย นี่จะเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นคนมีมายาเป็นคนมีกิเลสเปรตผีที่ ใช่หากแม้หลวงปู่มีกิเลสเปรตผีในใจก็จริงแต่เพียรพยายามละอยู่ ตลอดนี่ยืนเดินนั่งนอนผู้คิดตื่นทำนี่ไม่มีคำว่าต้องติตัวเอง ที่บอกว่าเป็นลูกที่ทรพี นั่นสำนักพ่อพาทำอะไรมาแล้วก็ทำตามนั้น พ่อบอกพ่อสอนแล้วนี่พ่อไม่ได้ตายจากลูกไปนี่ใช่ไหมล่ะ ทำวินัยเป็นตัวแทนของพ่อนะลูกนะ เปลให้มันอบอุ่น พ่อไม่ได้ตายจากลูกนะ นี่คิดว่าพ่อตายจากลูก พ่อไม่ได้ตายจากลูกไปไหนนี่ นั่น ธรรมวินัยนี่เป็นตัวของพ่อเลย เคารพพ่อที่ลูก กราบไหว้พ่อที่ลูกปฏิบัติตามที่พ่อสอนที่ลูกนั่นอบอุ่นไหมล่ะ ไอ้พวกเราไม่ยอมฟังนี่ อยากทำอะไรก็ทำอยากทำอะไรก็ทำก็คิดว่าตัวเองทำนั้นถูกต้องใช่ที่ถูกต้องตามกิเลสเปรตผีของตัวเองถูกต้องตามมายาของตัวเองที่คิดที่นึกที่ถึงที่ตอง นั่นแต่ไม่ได้ถูกต้องตามธรรมตามวินัย ไม่เห็นหัวพระศาสดาตัวเองไม่เห็นพระพุทธเจ้าเลยจะว่าไง หรือจ้องวิเชียรทองหล่อว่าไงลูกเนี่ย เขาจะประมาทเขาจะประมาทก็ประมาทที่ลูกเพราะไม่ได้ส่งทานนี่ ประมาทหลวงปู่เรื่องอะไร คนที่ประมาทหลวงปู่นั่นพึงดูใจของตัวเองด้วยดูการประพฤติปฏิบัติของตัวเองด้วยว่าขาดตกบกพร่อง หรือว่า ไม่ขาดตกบกพร่อง ถ้าเป็นพระ วกมาดูตัวเองนั่นอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยไหม ขุดดินดาหญ้าไหม ผ้าของเขียวไหม จับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมไหม ใช้โทรศัพท์โทรแก๊ปเล่นโทรศัพท์โทรแก๊ปเล่นลิงเล่นลายเพื่อต้องการเด่นต้องการดังออกเฟซออกลิงออกลายตัวเองไหม เล่นบังฟืนบังไฟไหม เทเลเทเสียงไหม นั่น ออกลุ่มออกเหรียญรุ่นนั้นรุ่นนี้เพื่ออยากเด่นอยากดังไหม หลายสิ่งหลายอัน ที่มันนอกธรรมนอกวินัย พูดพื้นพูดขึ้นก็เอาเพราะ อยากให้ก็มาสะทมศรัทธาตัวเอง ที่หลวงปู่พูดเดี๋ยวนี้หลวงปู่ไม่ต้องการให้ใครมาศรัทธานะขอให้ช่องวิเชียรทองหล่อเข้าใจนะหลวงปู่ต้องการให้พระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกาศรัทธาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คือศรัทธาธรรมศรัทธาวินัย ดูเข้าใจไหม เพราะมันออกมาอย่างนี้นะลูกเนี่ย พอมันได้บวชมา เพื่อ เป็นโจรปล้นศาสนานะลูกนะ พอบวชมาเพื่อต้องการเป็นพระอรหันต์เท่านั้น ที่เทศเพื่อต้องการความสามัคคีถ้าพระสามัคคีกันปั๊บไม่แตกแยกเลยนะลูกนะ นั่นไม่มีคำว่าสำนักนั้นสำนักนี้จะไม่มีนะลูกนะเป็นสำนักนักเดียวก็คือธรรมก็คือวินัย สำนักเดียวก็คือสำนักของพระพุทธเจ้าเสมอกันไปหมด ไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่อง ไม่มีคำว่าสำนักนี้สักลิงสักลาย สำนักนี้จับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนกับว่าจะโจรเล่มหุ้นเล่นอะไร สำนักนี้เทศเดชเทศเสียง สำนักนี้ อะไรล่ะ เล่นหุ้นเล่นอะไรสำนักนี้ขับรถเล่นสำนักนี้ออกลงออกเหรียญ สำนักนี้กินเหล้าสำนักนี้กินข้าวทุกเวลาไม่ต้องไปพูดอย่างนั้นเลย เป็นสำนักเดียวที่ทำที่วินัย นั่นคือความเป็นจริงตัวนั้นนะลูกนะขอให้จำวิเชียรทองหล่อเข้าใจนะลูกนะเพราะต้องการอย่างนั้น หลวงปู่ไม่ต้องการให้คนมาศรัทธาหลวงปู่นะลูกนะไม่นะลูกนะ ศรัทธาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์โน้นกราบไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์โน้น นั่นไม่ต้องมากราบไหว้หลวงปู่หรอก หลวงปู่จะมีอะไรอ่ะ นั่น กายใจแม้ชีวิตมอบให้กับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้ว ที่เห็นก็เพียงขันเนี่ย ทุกสิ่งอย่างมอบให้กับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นการบูชาแทนมาลา ปรารถนาสิ่งเดียวก็คืออรหันตผลเท่านั้น ก็ให้จ้องวิเชียรทองหล่อเข้าใจนะ นั่นหลวงปู่สอนหลวงปู่อย่างนี้ มันก็ฉีกเนื้อฉีกหนังตัวเองคือฉีกเนื้อฉีกหนังกิเลสนะลูกนะ ถ้ามึงไม่สามารถทรงมรรคผลได้ตายซะ อยู่ไปก็โลกโลกโลกศาสนา เขากราบเขาไหว้ สิ่งของต่างๆที่เขาใส่บาตรเขาหามาด้วยความลำบาก ถ้ามึงไม่สามารถทรงมรรคทรงผลได้เป็นพระเป็นสมณะได้มึงตายซะ ถ้ายังไม่ตายก็ไปกราบหมาเป็นอาจารย์โน่น หลวงปู่สอนหลวงปู่แบบนี้ลูก ฉีกนี่ฉีกหนังตัวเองลูกเนี่ย คนฟังไม่เป็นก็คิดว่าเราไปเปิดพุทธใจคนนั้นคนนี้ฟังผิดแล้วนะ หลวงปู่ต้องการเป็นพระดี หลวงปู่ไม่ต้องการเป็นพระดังเป็นพระเด่นนะลูกนะ ดีแบบไหนดีตามธรรมตามวินัย นั่น สำนักหลวงปู่เป็นอย่างนั้นสำนักของพุทธเจ้า พ่อบอกยังไงลูกก็ต้องเอาตามคำนั้นต้องเป็นลูกที่ดีที่ ไอ้พวกเราเป็นลูกกับปีไหมล่ะ จะมาประมาทจับจ้วงหลวงปู่ประมาทจับจ้วงหลวงปู่เรื่องอะไรอ่ะ ฮะช่องวิเชียรทองหล่อพ่อก็จะถามเลยว่าประกาศจับจ้วงหลวงปู่ด่าหลวงปู่เรื่องอะไร บกดูหัวใจของพวกเธอนั่น เป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ไหมเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่สมบูรณ์บริบูรณ์ไหม หลวงพ่อจะถามเลยนั่นน่ะ ถ้าเราไม่อยู่ในธรรมในวินัยก็แสดงว่าพวกเราเป็นพระจรจัดไร้สำนัก ไม่ต้องมาว่าหลวงปู่ว่าเป็นพระจรจัดไร้สำนักนะลูกนะ บกมาดูตัวเองนั่น สำนักของพระเจ้าพากระทำหรือแบบนี้ที่เรียนตามนี่ หลวงปู่จะถามคืนเลยอ่ะ หรือจะเอายังไงมาเทศโปรดกันนะลูกเนี่ยนี่สำนักของพระเจ้าตัดอย่างนี้ นั่นถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่นี่ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่ นี่ไม่ลูกถามนั่นแหละว่าอะไรคือแก่นศาสนา ศีลของพระไง พระวินัยของพระไงลูกคือแก่นของศาสนา นั่นเรื่องของเรื่อง เราพูดนี่เราไม่ใช่ว่าไปมาจากเรื่องไม่กูจารย์หมู่คณะใดๆนี่ ที่มัตุลุดุดันแล้วก็มุทะลุดันกับตัวของเราเองพอเราสอนเราอย่างนี้ นิสัยทางโลกเราไม่มี เรามีนิสัยทางธรรมล้วนๆยกเว้นที่เราจะพักผ่อนกับลูกเมื่อลงจากเวทีแล้วนี่ พูดหยอกพูดอะไรเล่นนี่เราก็บอกพูดหยอกนะลูก ไม่ต้องการให้ลูกตึงเครียดเกินไป นี่บางครั้งก็มีธรรมะได้ยิ้มได้หัวสนุกสนานบ้าง เป็นนิทานเก่าๆนั่น เราก็มีนี่ลูกแต่ถ้าไปธรรมะที่ขั้นมรรคขั้นผลจริงจังนะลูกนะ นั่น พระพุทธเจ้าก็ยังลดหย่อนผ่อนไปอยู่ เราก็เลยเอาตัวนั้น อ้าวก็ไหนบอกว่าไม่มีคำพูดเล่นในพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจะไปพูดหยอกใครไม่ได้พูดหยอกแต่ลดหย่อนผ่อนก็เหมือนกับโปรดเด็ก เด็กมันกำลังทำปาณาติบาตอยู่นะพระพุทธเจ้าไปโปรดอ้าว ลูกหลานนี่กลัวบาปไหม ไอ้กลัวนรกไหมกลัวบาปไหมกลัวพระเจ้าข้า ถ้ากลัวบาปกลัวกรรมก็อย่าไปทำ ปาณาติบาตนะอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเห็นไหมล่ะมันก็ไม่ได้พระสูตรนี่ก็ยังไงล่ะ เรียนกันทุกคนนะลูกนะ เรียนและน้อมเข้ามาเพื่อปฏิบัติ จึงจะเป็นพระสมบูรณ์บริบูรณ์ จะเป็นพระที่มีสำนัก คือสำนักพระพุทธเจ้าคือสำนักธรรมสำนักวินัย กราบขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์ทุกรูปเลยนะ ผมตรงจริงด้วย ถ้าไม่จริงผมก็ไม่พูดเนี่ยอย่าลืมว่าผมเป็นพระป่านะ และผมก็คิดจะอยู่ป่าอยู่เขาเหมือนกับพระอัญญาโกณฑัญญะและพระมหากัสสปะเถระเจ้าและพระศิวลีอย่างนั้น ผมไม่คิดที่จะมาออกเป็นครูเป็นบาเทศตูดคนนั้นคนนี้ไม่มีในอุปนิสัย แต่วิบากกรรมส่งผลแค่นั้นเอง ก็ต้องเป็นต้องสู้ เพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยปกป้องสำนักพระพุทธเจ้า ปกป้องศาสนา อย่างนี้สำนักของพระพุทธเจ้าถูกทำลาย เห็นไหมล่ะเอาสำนักอะไรเข้ามาเปิดเปื้อนหมดเห็นไหมล่ะสำนักจักดิงจักลายดังที่พูดให้ฟังสำนักจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองสำนักกินข้าวได้ทุกเวลา สำนักมีผู้สาวมีลูกมีเมียสำนักกาพญานาคเป็นอาจารย์อุ้ยสารพัด เต็มโลกเต็มสงสารสำนักเจแหล่เจเสียงสำนักจักดิงจักลายสำนักทำเครื่องรางของขลังกายเห็นไหมล่ะสำนักอะไรบ้างใช่สำนักของพระพุทธเจ้าเหรอก็จะถามหมู่คณะครูบาอาจารย์กล่าวขอเข้ามาด้วย ถ้าใครจะด่าหลวงปู่พิจารณาไต่ตองตัวให้ดีซะก่อน นั่นเรื่องของเรื่อง นี่พูดขึ้นนี่พูดขึ้นได้เหตุด้วยผลไม่ใช่ว่าไปประมาทจากช่วงหมู่คณะครูบาอาจารย์ใดๆถ้าทำไม่ได้ ก็เงียบซะ ไม่ต้องออกมาประกาศทำลายศาสนา นั่นแหละเดี๋ยวจะเป็นพระไร้สำนัก หรือเป็นพระทำลายสำนักของพระพุทธเจ้ากรรมหนักนะ เตรียมจองมหาอเวจีนรกได้เลยถ้าไม่เตรียมจองเขาก็เปิดคอยรับแล้วล่ะ ไม่ต้องจองเขาเปิดคอยรับแล้ว มึงจะไปไหนจะว่างั้นนะเข้าใจยัง นี่ เป็นนิสัยธรรมนะลูกจริงๆพ่อนี่ไปประมาทแจกจองคนนี้เพราะไม่มีนะลูก